สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ ข่าวช้ามาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตามสไตล์นะคะพี่น้อง มาช้าอยู่คือเก่านั่นแหละนะคะ มื้อนี้มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยทำการแสดงมื้อคืนนี้พี่น้อง สุดยอดบักคักเนาะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือก่อนขึ้นเวทีนะคะ อีหล่าน้อยก็ทำหน้าที่ของเจ้าของเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ขอพรจากพ่อนะคะ เว้าจาพาที่สนุกสนานกันหลังไมค์นะคะ พี่น้องนะ หลังก่อนขึ้นเวที โอ้ เพิ่นก็ไปออนซอนชุดพ่อซะตั๋วแม่นบ่คะพี่น้อง หัวเราะมีความสุขนะคะ ว่าพ่ออันแต่งตัวคือจั่ง อบต. ว่าซั่นว่า ว้าย ลาวละใส่สูทหล่อกะด้อเนาะ ชุดสีชมพูพีชเนาะพี่น้อง พ่อโจลาวบอกว่าลาวจัดหนักเด้มื้อคืน ใส่รองเท้าหนังสีดำ เพิ่นหัวขวัญพ่อแฮงเนาะพี่น้อง ความตาฮักตาแพงอีหล่าน้อยฮักพ่อคือเก่านะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือ กะเพิ่นก็สิยินดีนำพ่อล่ะ เพิ่นได้พ่อ เพิ่นได้ติดหนึ่งมาแรงเนาะพี่น้องเนาะ เวลาช่วงขึ้นอันทำการแสดงบาดนี้พี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการนะคะ แอดเพ็ญก็มีภาพมาฝากมาต้อนเด้อพี่น้อง บอกเลยว่าอีหล่าน้อยฮ้องมื้อคืนนี้คือเพลงอิหยังก็ ซ่างบ่สมน้องฮัก อีหล่าน้อยเอามาเฮ็ดเวอร์ชั่นใหม่แหมพี่น้อง เป็นเวอร์ชั่นสะเดิดเด้พี่น้อง แบบลำเพลินเต้ยสะเดิดเลยว่าเถาะไป โอ้ย ม่วนคักเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากย้อนไปเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องหลักเพิ่นนะคะ อีหล่าน้อยฮ้องได้ม่วนสุดๆเลยพี่น้องนะคะ และที่สำคัญก็คือ แล้วก็ได้ฮ้องอีกเพลงหนึ่ง ก็คือเพลงอันไหนคะ ช่วงบนเวที เอ๊ะ เพชรเองบ่มั่นใจเนาะ แต่อีหล่าน้อยได้ฮ้องเพลงทางฝันบ่ฮอดเคิ่ง ยังบ่ฮอดเคิ่ง เพลงนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยฮ้องตอนช่วงเช็คซาวด์ประมาณนั้นนะคะ ถือว่าสุดยอดนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเพลงของครูบิ๊กเพิ่นแต่งไว้ โอ้ เหมาะสำหรับศิลปินนะคะพี่น้อง ถ้าอีหล่าน้อยได้หยิบยกเพลงนี้ขึ้นมาก็คิดใส่โตอีหล่าน้อยโลดเนาะพี่น้อง อีหล่าน้อยย่างบ่ทันฮอดเคิ่งอีหลีพี่น้อง ฮอดก็ 17 ปีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าน้อยยังสิไปได้อีกยาว ศิลปินอย่างพ่อโจจั่งซี้ พ่อโจอยู่ฮอด 40 นะ เอาคิดเบิ่ง แม่นบ่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ถึงเคิ่งเด้พี่น้องนะคะ สนับสนุนอีหล่าน้อยไปแบบนี้ล่ะ อยู่กันยาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยนะคะ บอกว่าการทำการแสดงของอีหล่าน้อยครบถ้วนอลังการ เห็นมาลัยอีหล่าน้อยบ่บาดนี้พี่น้อง สุดยอดอีหลี มาลัยมาจากทั่วทุกสารทิศ บ่ว่าจะเป็นบ้านฮัก บ่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะคะ พี่น้อง ซุมื้อนี้ว่าแต่ไลฟ์สดก็มี FC ของแต่ละช่องเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็อาจสิเรียกร้องก็ได้นะคะ ว่าให้มีมาลัยไปให้ลูกนำแน่ ไปให้อีหล่าแน่ อย่างมาลัยไลฟ์สดจากพ่อยุทธนะคะ ก็ได้มาลัยพวงบักใหญ่เลยเมื่อคืนนี้ก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาลัยไลฟ์สดจากพ่อธนดลนะคะ ธนดลนี่เพิ่นเป็นคนขับรถของพ่อนนท์เห็นบ่คะ เพิ่นก็มีช่องของเพิ่น เพิ่นก็ได้มาลัยพวงบักใหญ่ โอ้ย อลังการเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญก็มีภาพมาให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอกเลยว่าหลายผู้หลายคนคาดบ่ถึง แม่นบ่คะ หลายผู้หลายคนบ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้เห็น นี่คือศิลปินที่บอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋ง นางเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลีบักคักพี่น้องนะคะ นี่คือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งได้มอบให้กับแฟนๆ มอบให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC ให้ได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนาะพี่น้อง อีหล่าน้อยคือศิลปินที่โดดเด่น บอกเลยว่าตอนนี้ครองความเป็นหนึ่งทุกช่องทาง บ่ว่าจะเป็นทางอิหยังล่ะ ทางดีเจ ทางวิทยุ ทาง โอ้ย ทุกทางพี่น้อง หรือแม้แต่การเป็นพรีเซนเตอร์ อีหล่าน้อยก็เฮ็ดได้ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายผู้หลายคนต้องการให้อีหล่าน้อยไปยืนอยู่บนแบรนด์ของแต่ละผู้ละคนนะคะพี่น้อง หลายผู้หลายคนเฮ็ดเพลงออกมา อีหล่าน้อยก็ให้การสนับสนุน โดยการไปหยิบยกเพลงของผู้นั้นมาฮ้อง เพลงของผู้นี้มาฮ้อง ถ้าอีหล่าได้หยิบยกมาฮ้อง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็นำไปส่องเบิ่งว่าเพลงผู้ใดยังไง เป็นการว่าดึงสู่ผู้สู่คน ดึงให้หลายๆ ผู้หลายๆ คนขึ้นมาดังได้ เห็นบ่คะ หลายคนก็บอกว่าอีหล่าน้อยนี่จั่งใดจั่งไปเกาะของเพิ่น มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง อีหล่าน้อยอยากจะไปหยิบยกขึ้นมาบนเวที บนการแสดงของเจ้าของ เพื่อให้หลายผู้หลายคนที่อีหล่าหยิบยกขึ้นมานั่น เพิ่นได้โด่งได้ดัง เพิ่นได้มีกินมีใช้ ต้องขอบบุญขอบคุณอีหล่าน้อย จั่งค่อยแม่น แม่นบ่พี่น้อง นี่คือความคิดของแอดเพ็ญ ผู้ใดเห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามารัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทักทายเข้ามา ร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันกันแล้วกันนะคะ ขอบบุญขอบคุณหลายคนหลายท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแอดเพ็ญเด้อ มื้อนี้แอดเพ็ญก็มีมาฝากมาต้อนประมาณนี้นะคะ มาเว้าเรื่องเล่าข่าวคราวของอีหลาน้อยเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะพอได้เว้าสู่กันฟังขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดเพนนะคะ เพื่อการนำส่งของ AI กันแล้วกันนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะแอดเพนเองก็มีอีหลาน้อย ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนบอสโจก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนั่นหมายความว่าศิลปินดังระดับโลกเลยทีเดียวมาฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้องอย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะสำหรับการฝากช่องนะคะ ให้เพื่อนให้ความกรุณากับแอดเพนนะคะ ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณอีหลาน้อยนะคะเฮงๆปังๆสุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่เพชรในเด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ